บัดนี้ซุ่มเพิ่นสิไปนอนไสบัดนี้
นอนนอนบ้าน
ไอ้สมุทรปราการบ่ครับอืม
ค่ะ ข้างโรงเรียนในเรือค่ะ
อ๋อโรงเรียนในเรือโรงเรียนในเรือก็ห่างจากนี้ประมาณยี่สิบกิโล
ใช่ค่ะนิดเดียวค่ะ
อืม นี่เป็นเป็นเพื่อนกันโอ้
เอา
ได้ได้เจอกันแน่บ่ได้เจอกันบ่
พอกันงานเลี้ยงรุ่นสุปีครับ
อ๋อบอกกันอยู่ทุกปีอยู่โอ
ปีค้รับ งานเลี้ยงรุ่น
มื้อนั้นไปเก่งแม่ง
ครับ
เด็ดอยู่สวนน่ะปลาแจกหมู่นี่ปลาปลูกไว้
บอมือนี่ข่อยเอามาแจกหวยมาฝากเจ้า
ข่อยบ่สิกินเบิดบัดนี้
ฝากผู้อื่นต่อครับ
ฝากต่อฝากต่อ
แม่ต่อฝากต่อ
มานั่งเดี๋ยวอันนั้นกินน่ะบ่หลายเขาปอกไว้พอดี
นั่ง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 
เอามามาหอนเนาะเนี่ยเนาะ
ไปตลาดก็ ซื้อไปของเพิ่นปลูกไว้ที่ขอน้ำขออนุญาตในใหม่เขาเขาเพิ่นมาปลูก
พิงเลยพิงเลยพี่พิงเลย
โอ้ยดีดีดีป้าแตง เหมาะมากเลย นี่นี่หลังหลังหลัง
เนี่ยพิงเลย
แล้ว
พิงเลยหัว
ยาวลงมาถึงสะโพกเลย
แค่นี้เรากิจกรรมเยอะ
ดีดีดีเฮีย
นวดสบาย
หลังจาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับเฮีย
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณครับครับ
ครับเช่นเดียวกันครับแข็งแรงแข็งแรงครับครับ
ไปละเฮีย ไปอีกค่ะ
ครับ
ค่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
รวยแล้วรวยอีก
เดี๋ยวเราไปภูเก็ตไป ปลาเอาของไปฝากคนที่
โอ้เราจะ